พามาเบิ่งการเลาะหาตาน้ำครับที่เจาะน้ำบาดาล เป็นอย่างสำรวจอยู่ครับ คิดพ่อซื้อใด
มีอยู่ช่วงนั้นช่วงนี้บ่มี ช่วงกลางๆจังหน่อยช่วงวันนี้เริ่ม
เออ พุ่นละมีจุดพุ่นละครับ
อยู่พุ่นนี่ตรงนี้บ่มีบ่ครับ
เออ บ่นี่ก็มีอยู่ครับบ่ค่อยแห้งปานใด
มีอยู่ปะ บ่เหียง
อืม
ก็บ่นี่แห้งแห้งอยู่บ่นั่นแห้งกว่าบ่นั่นหลาย
นึกว่ามาสายเดียวกันเนาะ
อืม
ย่านสายคุณเหล่าไหล
อืม
มันสิไปกันหนึ่งซิกแซกเดียวมันบ่ได้ซื้อ เนาะ
อืม
เดียวมันขึ้นไปเนี่ยพุ่ง
เอามุมไหน เออเออได้เบิดนี่ง่าไม้ก็ได้ขอว่าแต่มันเปียกเจ้าง่าไม้แห้ง
อ๋อ
ครับได้เบิดยกเว้นอลูมิเนียมกับไอ้สแตนเลสครับ
อืม
เอาใต้ติเสียงกว่าติ
นี่ช่วงล่างนี่ก็ได้
ช่วงช่วงนี้เสียงกว่าติ
แม่นครับช่วงนี้ก็ได้ ถ้าสิมักช่วงนี้ก็ได้ช่วงนี้มันสูงกว่ากันเด้มันในวัดบ่อน แต่ก็แห้งดีอยู่ครับช่วงนี้ก็ดีอยู่ ช่วงเจ้าจับไว้นี่ล่ะก็เข้าท่าอยู่
อ๋อ
ดูดีอยู่
กันบ้านออกครับให้ให้ตอมเข้ากัน
ถ้าเราจับไอ้ช่วงนี้มันสิอ่ากลางออกครับแต่ถ้าแม่นเราจับไกลปุ๊บมันก็จะดูดเข้า
อ๋อ อ๋อ
พอๆกันระดับน้ำพอๆกัน คือน้ำจะมีจากช่วงนี้ไปนี่จากนี้ไปจากนี้ช่วงนี้บ่มี
จับมัน
อืม
แต่จากนั้นสิสร้างบ้านบ่ได้จังไดนี่
ว่าจะเฮ็ดเถียงหั่นล่ะครับบางเทื่อ
อืม ครับผม
แต่นี่เขาก็ต้องตัด
อืม
แต่ว่าบ่ยากดอกจอนี่เฮ็ดแผงคันเอาแผงกันยับเอาไปขึ้น
แม่น แต่หมอจอนี่หมอจอเลยแสงต้องอยู่มุมพุ่นจังสิได้
แม่นตั้งตั้งไปเดินพุ่น
แสงแดด นี่นี่นี่ถ้าท่านก็ตั้งอยู่ช่วงนี้พอดีเลยครับ แค่ถ้าได้ช่วงนี้ก็จะดีนึงว่ามันจะได้ลงสระ สบายหรือเสียวลงข้างหน้าเลยก็ได้ <laughs> แล้วแต่
ดินบ่พังบ่หยังหรอวะ
บ่บ่บ่ครับดินผมโดนแล้วบ่นี่
ดินนี่ ปีไก่
พี่กายได้อยู่ พี่กายได้อยู่ครับ
มันเป็นคันนาเก่าอยู่ช่วงนี้
อันนี้เป็นขนาดเนี่ยมันเนี่ยหมองจอเนี่ย
นี่ครับคือสิมักข้างล่างก็แล้วแต่ มีมุมนี้มีข้างล่าง
นี่ข้างล่างข้าง
อืม คือสิมักเอาแถวๆนี้บ่มุมๆแถวๆนี้จังซี่ แต่มัน บ่ได้มุมจัดปานใด เพราะว่าหมอหำสิคันกุญแจเขาในได้อยู่ดอก <laughs> จอลายนี้บ่ได้มันสิคันกุญแจโต
ร้านนี้เดียวกันยุดนี่เดียว
อืมแม่นๆแถวนี้ได้แฮงดีนี่
อืม
แฮง
เอานี่ก็ได้เลยตัว เอาเสริมออกมาก็ได้กูไม่ยากหรอก
แม่นครับ
ไม่เป็น
แต่บ่บาดาลบ่เกะกะดอกครับมันตั้งท่อขึ้นมา
แม่น
เอาไปเขาเอาไปใส่ก็ได้อันนี้เขาไว้แต่สูงๆเขา
อืม
ไว้ลงขาเพิ่นก็ได้ เขาก็เสริม
เดี๋ยวแต่ครับตัดสินใจ
เฮ็ดเป็นที่ล็อก
ใครอยู่มีน้ำสา
เอาจุดนี้ก็เลยครับ
เอาจุดนี้เนาะ
ครับ
นี่เนาะ จะได้แลลงมาข้างล่าง อ่าเปิดประตูไว้อนาคอนด้าเข้าไปได้หนึ่ง
<laughs> มันมักให้เรือรถตัว จอดน้ำปลา ยังบ่ครับยังอยู่ปะคือนี่
เห็นแห้งดี
เนี่ย
ดูดไว้นะ ไว้ดี แห้งดีอยู่
นี่นะเอาเงี้ยนี่ก็ได้
อืมจุดนี้แหละ
แปลกน้ำมันยังไม่อยู่ทั้งโน่นหมดไปข้างล่าง จองเล่านะนี่ก็อยากให้ได้ใส่อยู่ข้างล่างก็ยังยากอยู่ <laughs> มันเลิกบ่อนั่นมันเลิกมันเข้มอีกบาเนี่ยนี่เด้อครับได้มันจะได้อยู่จุดนี้เด่น
แล้วเอาชุดนั้นละ
ประมาณนี้
ครับจุดนั่นแหละ ขางคู่พอดี
อืม
เอียง
ตอนนี้เขาก็ติดเดี๋ยวหมออีกก็ได้ทุบๆเนี่ย
เจ็ดคำว่าเสริมนี่
อืม
รถรถหัวคุณหาคือโอ้ย ขาออกนี่เพราะว่าได้ลากออกเรือรถนี่บ่อยู่ดอก
ใส่จุดแล้วครับผมมัน
<laughs> เนี่ย เพราะว่าเวลาเฮาเป่าน้ำน้ำมันสิบ่มน้ำมันสิวนวนเวียนมา ต่างมันพอบ่ยากดอกกันอันออกกัน
อันนี้มันบ่เป็นไรดอก
อืม
นั่นอันนั้นมันก็แค่บืนน้อยเดียวสั่นละมันบ่ล้มนะ
เอ่ อ ฮะ เนี่ยเนี่ย พอดีบ่ ติดแต่แม่นติดติดโมโน่เด้อโมโน่นี่สมีไหลบ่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 ให้เป็นโมโนอัพเซลจะดี
อืม
เพราะว่าโมโนอัพเซลนี่มันสีฝนตกลื่นๆยังออกเลยมันจะรับแสงทั้งสองทิศทางนะเพราะว่าจะอยู่ในโฮมอุณหภูมิมันได้ก็ออกครับบ่บ่ได้จำเป็นว่าต้องมีแสงอันนี้แต่มันจะมีอีกโมโนหนึ่งมันจะออกดีอยู่แต่ถ้าเป็นโมโนอัพเซลเนี่ยโอ้ย นี่ซ้ำนี่ไหลเต็มปากกระบอกเลยนี่บ่ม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  เหยียบเลยเด้อกับแม่โคตรสดเลย ล้างก็จอน้ำเหยียบเลยเด้อ ตอนนี้เบิ้งตัวนั้นคนขี่รถไททัน ตอนเดียว
เดินหน้าซ้าย
เดี๋ยวเอาของลงก่อนก็ได้เนาะ
เดินหน้าซ้ายไปก่อน
เดี๋ยวนะใช่
หลักมาโหลด เดี๋ยวค่อยเดินหน้าตรงไป
รอบ้าง
อีก ว่า ลงมา หักขวาหน่อยนึง
เดี๋ยวนี้มา
อีกอีกตรงตรง พ่อ
ไปเติ้งก็ได้ปะ ใกล้นี่ละ โอ้ยปลาเขาจนสิได้ขุดออกอยู่นะครับนี่เด้อ
ไหน
จัดเลยขุดรถ
วันเดียว
โอ้ยมันสิ
ขุดรถ
ลอกออกเบิดมันสิเฮ็ดเป็น
เหยียดเป็น
อ๋อ
บ่สาเลี้ยงปลาเนี่ย
สาอยู่ อืมเบิ่งน้ำกัน
เขียนเลยแม่นบ่นี่
เออมันสิเขตเลย
เจียดเลย
โอ้
แต่เนี่ย เพิ่นว่าสิบอกว่าเจ็ดจะโดนแล้ว
เออ
เพิ่นว่าเจาะน้ำ
อืม
ก็เลยโทรไปก็ว่าเจาะน้ำก่อนค่อยอัน แจ้งยังว่าเนี่ย
เอาต้องลงไป
เบิ่งน้ำก่อน
เออ
ซ่อมครับมันมันเที่ยวง่ายก็เลยเปล่าลงมาบ่ฟังข่าวว่าว่า เปล่ามา
เจาะเบิ่งน้ำแล้วก็ ของเจาะนี่แล้วเราสิแจ้ง วางไปแบบไหน มันเกียดออกเบิดนั่นล่ะเขาเพิ่นว่า จะเป็นแจ้งเป็นปูไปยังกับปู
เออพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยปู่ย่าตายายผู้ปกปักรักษาในที่นี้หลานจอบ่บาดาลขอถามขอในกับ เจ้าที่เจ้าทางในเด้อครับขอกับแม่นางธรณีเด้อครับปักรักษาในที่นี้ เออพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยกินเหล้าน้ำหมูของหลานเด้อ อย่าสะดุดอย่าขัดอย่าของอย่าขาดอย่าท่าน้ำไหลมาเทมาเด้อ
แจกคักแท้ โอ้ถ้าแม่นรถมาได้จ่ออีเสียนี่คือสิดีพี่ไหน
ฮะ น้ำดีนี่นี่จะนี่นี่นี่วัดจากนี่ไปนี่น้ำแห้งแต่
หมอนี่มาอยู่ห่มนี่แม่
เออ มันบ่แดดดอก ต้องประหยัดแดด ยันตัด บ่มีงานเจาะ <laughs> นี่ปีนี้แหละครับเงียบเหงา
ผลกระทบเบิดเลยแล้ว
อืมครับ โอ้ปีนี้มันแรงนะครับปีกาย ไกลก็แรงเงื่อนนะ
อืม
เนาะตกแล้ว ส่วนนี้ด้วยครับขอตะคุ
เอาเลยด้วยครับ
คูวิทน้ำวันนี้คู
กูเวียดนามมาตักนี่แล้วเนี่ย
โอ้นึกว่าตะคุ นึกว่าตะคูแง่ไข่มดแดงแม่นตอนนี้
ไอ้บักตาแล้วมาตักไหนยำแรงอย่างน้อยก็มาแล้ว
อ๋อตา ใหญ่แต่มันใหญ่เป็นเบาเนาะ
แต่สิบห้าสิบหกปี
เออค่อยมาแต่มันหน่อยๆหลายปีแล้วเนาะมันหาหกปีมั้งครับ
อืม
ขึ้นมานี่ห้าปีหกปี
เห็นโทรศัพท์คักปันยังแต่ละมือ
เออ อืม หลานบ่ครับ
หลาน
อืม เอ้ยครับเป็นยังไงเอ้ยสูบยามลูกน้ำหลานเด้อครับเด้อ เอายังไงเด้อตกน้ำหายเลย ตาเขาเรียกว่าน้ำบ่อนี่ดีเด้อเป็นยังไงเอ้ย
สาธุ
เที่ยวแล้ว บ่ายจังน้อยนึงกะตัดเร่งเลย
ครับอุปกรณ์การจอเพิ่นมันจะเริ่มจอแล้วครับอันนี้ ผมสันบาดาลซิ่ง ครับเอาแล้วครับเริ่มแล้ว
โอ้ ตอดล่มมาต่อประการ
รอทอครับ
บ่แล้ว เขาเห็นมันห้อง เขาห้องอยู่หันของไงมันห้องอยู่
หัวไง
ห้องอยู่หัน
หัวเจาะ
แล้วยาอยู่ท้ายพี่ไหมห้องอยู่ท้ายหาก็เห็นเลย วันนี้แล่นขึ้นไปพุ่นมันยังไปเขา
หัวนี้ใส่เดี๋ยว ทอกันสุด โอ้
หายฮะ
บ่ต่อกันเดี๋ยว
นี่จังไดอัด
โอ้ยคือไฟลงทำ
มันอยู่ตื้น
เดี๋ยว
เดินครับ หาเมตรนี่ละ
สูบลงไปมันจิต่อกันพอดีป่ะ
ต่อ
บ่ท้ากาวท้าหยัง
บัว
โอ้ยอัดลงไปนี่
ต่อเขาเลย บัดนี้ก็ตอกอัดลงไปอีก
เออ
เดี๋ยว
เออ
ดึงขึ้นมาว่ามีหลุดครับ
มันไปค้ำดินหมดแล้วเนาะ แน่นเอียดเลย
มันกันดินนั่นจริงๆเนาะ
อืม เขาบักพอดีป่ะ
อัดใหญ่ก็แข้งโมเมนต์วะ
เอาเอาเลยหนักเลย
ต่อกัน
ออกแล้ว
ปุดเลยบัดนี้
โอ้ยน้ำหนักน้ำหนักเบาโพด น้ำหนักเบาแห้ง นี่คือเสียมเจาะบาดาลนะครับ เจาะได้ลึกครับใครสนใจที่จะเอาไปขุดปูนะครับ ขุดได้ลึกครับ
โอ้
ขายดวงละพันนะครับ <laughs> ซื้อมาเจ็ดพันขายดวงละพันครับ
มีมีสามขนาดป่ะครับเสียมมันเนี่ย
อันนี้หา
อืม
อันนี้หกอันนี้เจ็ด ครับ
การถอดท่อเปลี่ยนท่อและต่อท่อครับ
ไปการไงนะมันคนขายว่าเราการไงเนาะ เขาจะมาถึงหลายจะการไง การไงได้ถึงเขาว่าตัวไหนมันแกนเนาะเขาต้องถึงว่าตัวว่า เขาจะไปจอดยกสามนะถึงที่เดียวเดียว สามเดินก็จออะไรอยู่สามเดินก็ลง เพราะว่าหลอกอย่างที่อย่างว่าถึงมันเดือดก็เลย ว่าอยู่เนี่ย ก็เด็ดได้นอกถึงนอก เพราะว่ามันมันเด็ดคือเครื่องอะไรเนี่ยว่า อ่าคนนึงร้อยมันเป็นคนเนี่ย คนไหนบ้างแข่งๆของตัว โอ้ยออกแล้วอาด ว่ากันดอก
กวนหูบัดนี้การกวนหู
ต้องว่ากันได้ว่า
จอลงไปกวนบัดนี้ หัวเจาะมีอยู่สามขนาดสี่ขนาด ขั้นตอนการเป่าล้าง เจาะแล้วๆบัดนี้ เป่าจนได้น้ำใสขึ้นมาพุ่นครับ
วิจาโสนมีบ่อหนึ่งจ่อลงครับ ไปจ่อลงเจ็ดเมตร บ่อลงเลยพูดยังหยอดพูดเลยแต่ว่าโอ้ยได้เจ็ดเมตร
เรียบร้อย เจาะแล้วควนแล้วเป่าแล้ว นี่เสียมควนกัน
มีหูดีแห้งขนาด
เอายิ้มนะซัง <laughs> เลี้ยวๆไหม เป็นยังไงอธิบายเนี่ยว่านี่น้ำ
น้ำบ่อนี้อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า คิวครับผม
หกจุดห้าคิว
สบายสบายทำเมิดสองแรงสองนิ้วได้สบายสบายครับ ลงแต่แมนลงกะลงนิ้วเครื่องพอดีครับ
ครับผม
นั่นแหละโอเคครับ ทำนั่นแหละครับ
มีช่องทางติดต่อบ่เนี่ยฮะมี
โอ้จำทางติดต่อกับศูนย์หกหนึ่งครับสองห้าหกหกเก้าสองเก้าครับผมติดต่อคมสันได้เด้อครับ
คนสนใจ อ่าครับผม
ได้ครับผม
<laughs>
อยากเจาะเครื่องล่มเครื่องน้ำวนได้ครับมีสองราคาครับ
อืม
ไปทั่วประเทศไทยครับ นั่นนะเอาซ้ำนี่แหละครับ <laughs>
<laughs> บ๊ายบายครับ <laughs> อุปกรณ์เพิ่นครับผม
เออ อุปกรณ์ อุปกรณ์อุปกรณ์
ไหลยังอยู่เนี่ย
อืม แดดบ่แห้งบ่ได้ขนาดแดดบ่จ้าเนอะ
อืม มันสีฟ้าเพราะนั่นนี่
เอ๊ะอยากมีใจแล้ว